ครับสวัสดีครับตอนนี้ถนนวันนี้รู้สึก สว่างไสวครับสวยดีมากครับ นี่ก็บ้านดอนหวายนะครับ โอ้วันนี้ ก็ทางก็ มองเห็นครับรถสะดวกนะครับ ขอให้ อย่างนี้ทุกวันด้วยครับ ครับ ครับ ตอนนี้วิ่งมาถึง สลวยครับตำบลใหม่ ครับก็ยังสว่างอยู่ ในช่วง บึงกอเนาะอาจจะมืดนิดนึง ตรงนี้มืดนิดนึงครับจะไปสว่างแถวโรงเรียนนะโรงเรียนบ้านใหม่ ครับก็ ค่อยๆเข้าเพราะทางมัน เชิงเอ็นไปเอ็นมาแต่ก็ทางดีฮะทางดีมากครับ มาลอยบ้านนางเรียนบ้านใหม่อ๋อแต่ตรงนี้บึงกอเนาะ เอาบึงกอสว่างสวยเมื่อกี้ระวังรอยต่อนะ มันดับไปช่วงหนึ่งอันนี้ก็สว่างมากตอนนี้ก็บึงกอครับเขา ตำบล ใหม่โอ้โหนี่ ติดยาวสวยครับ ไม่ใช่ว่าสวยดีครับจะได้มองเห็นชัดเจน โอ้ยเยี่ยมครับ ถึงเลยปตท.ไปนู้นครับวันนี้ วันนี้รู้สึกไฟไหล มีดับบางดวงปตท.บ้าน สี่เหลี่ยมบ้านหนองสโนนะครับ ครับก็ ยาวครับ ไฟติดสว่าง ลูกยาวดีโอเคครับนี่แบบนี้ครับโอเคครับดีมากเลย ตรงนี้ไฟอาจจะดับนิดนึงครับเนี่ย นู่นก็ไปโผล่ตรงนู้น ตรงโค้งอารีการช่าง ก็ทางขวามีไฟทางซ้ายไม่มีนะครับ ดับ มาติดอีกนิดนึงครับก่อนเข้าโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็นู่นถึงหอนาฬิกาไฟสว่างวาบ ขอบคุณครับ ตามปลอดภัยครับสวัสดีครับช่วงนี้ไม่ตั้งใจครับคืนนี้คืนที่2 พฤศจิกายน68กับเวลา 2 ทุ่มครับ 20 นาฬิกาครับสวัสดีครับอำเภอโนนสูงโคราชเองเส้น2067ครับ